สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ล่ะครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะครับเนาะครับ ครับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางครับ มีแนวทางเป็นตัวเลขนะครับเด้อครับ เป็นตัวเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็สิเป็นของปู่ขุนล่ะครับ ปู่ขุนพารวยเนาะครับเนาะครับ งวดที่แล้วก็ของเพิ่นก็มาเต็มๆครับ ครับ เลขที่ออกงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับ เลขที่ออกงวดที่แล้วงามครับ 9318 ครับ ก็ 93 เป็นเลขล่างเนาะครับเนาะครับ 93 9318 ครับ สำหรับตัวเลขครับ ของปู่ก็มา 8 เต็มๆครับ สำหรับเลขรูดของปู่ครับ วิ่งรูดครับ สำหรับเลขวินของปู่งวดที่แล้ว งวดวันที่ 11 เลขวินปู่ก็มี 1 3 4 5 6 8 ครับ 3 ก็มาครับ บ่มาแต่เก้าเนาะครับเนาะครับ ขาดเก้า 1 ก็มา 3 ก็มาครับ มาสามตัวครับ มี 8 มี 3 มี 1 ครับ 18 13 ปิดหัวปิดท้ายครับ จับคู่ครับ ครับ จับวินเลยครับ มักวิน สำหรับผู้วินเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขจับคู่ของปู่งวดที่แล้ว ปู่จับคู่มาหกคู่ มี 116 34 48 53 63 83 บ่แม่น 93 ครับ เลขที่ออก 93 เนาะครับเนาะครับ เอ้า หลุดแต้มหนึ่งตัวนี้ครับ หลุดแต้มหนึ่ง สามตัว 583 538 สำหรับเลขสามตัวปู่สิ ส่วนมากปู่สิจับเป็นเลข จับเล่นหกประตูนะครับเด้อครับ จับเล่นครับ จับเล่นเอาครับ เลขสามตัว สี่ตัว 1683 83 8316 งามอยู่ครับนี่ สำหรับ 3816 นี่ครับ 8316 นี่งามครับ งาม ชุดนี้ถือว่าปู่โอเคเนาะครับเนาะครับ ปู่มาเลยครับ เต็มๆครับ สองงวดนะครับ เข้าวินตลอด เข้าวินเข้ารูดครับ สองงวดแล้วครับ สำหรับตัวเลขของปู่ครับ เอามาต้อนมาฝากเอฟซีนะครับเด้อครับ ครับ ก็ขอขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อครับ ที่ได้ส่งตัวเลขมาเผยแผ่ให้เอฟซีเบิ่งเนาะครับเนาะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องติดตามกันไปเรื่อยๆครับ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนนะครับเด้อครับ ทางช่องเพิ่นก็มีนะครับ ทางช่องของปู่ขุนครับ เพิ่นกำลังสร้างวัดสร้างวาสร้างพระใหญ่อยู่ครับ ผู้ใดมีจิตใจใสศรัทธาก็อยากบริจาคบ่ทำบุญทำทานนำเพิ่นก็เข้าไปเบิ่งในช่องของเพิ่นก็ได้ครับ เข้าไปเบิ่งในช่องของปู่ขุนพารวยครับ ครับ อันนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นล่ะครับ ครับ ไปต่อนะครับเนาะครับ ปู่ว่าจัดการไปเลยครับ จัดการไปเลยเซียงน้อย เพิ่นว่านะครับ งวดนี้เพิ่นว่าเอาไปร่ำไปรวยเลยบาดนี้ครับ เอาไปโชคไปหมานกัน สำหรับตัวเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับ ผู้ขัดก็ผ่านซะครับ ผ่านไปเลยครับ ครับ เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ ครับ อากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะครับเนาะ มีหนาวมีร้อนครับ มีฝนตกไปนำครับ ดูแลสุขภาพเด้อครับเด้อ ครับ ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาครับ เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินครับ เบิ่งเพื่อความสนุกสนานครับ เลขคณิตคิดในใจครับ ครับ เอา เดือนธันวาเนาะครับเนาะ ครับ 67 แหละครับ ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้ครับ ก็เลขวินครับ บนล่าง บนล่างของปู่ไปเลยครับ เลขวินของปู่ เลขวินของปู่ ปู่จับไปที่ มีห้าตัวครับ ชุดนี้ครับ 2 4 2 4 5 5 7 9 ครับ ครับ เลขวินของปู่ 2 4 5 7 9 ครับ เอา มาเบิ่งจับคู่ของปู่ที่นี่ครับ ปู่จับคู่เป็นตัวไหนแน่ เลขวิ่งครับ วิ่ง วิ่งของปู่ก็เพิ่นให้ไปที่ 9 9 กับ 2 ครับ 9 กับ 2 เลขจับคู่หกคู่ครับ ปู่จับมาให้หกคู่ ก็มี 24 24 24 74 74 ครับ อันนี้เป็นเลขสองตัวครับ 75 ครับ 75 92 92 94 94 95 ครับ 92 94 95 ครับ เอาสามตัวที่นี่ครับ มีหกคู่ครับ อันเลขสองตัว สามตัว สามตัว 924 มีตัวเดียวแหละครับ แต่ว่าเพิ่นจับให้เล่นหกประตูนะครับเด้อครับ 924 ผมสิเขียนให้เบิ่งสามคู่ 942 249 ครับ เอา มีสามคู่สามหาง ผมจับให้เบิ่งครับ แต่ว่าเพิ่นให้เล่นหกประตูไปเลยครับ เอา สำหรับเลขสี่ตัวเพิ่นก็ให้มาครับ ให้มาสองเมล็ด 7 74 94 อันนี้เป็นเลขสี่ตัวครับ สำหรับผู้มักก็จั่งว่ากันไปนะครับเด้อ เลขสี่ตัวครับ 74 92 ครับ ครับ นี่ครับ สำหรับตัวเลขของปู่ครับ ก็สำหรับตัวเด็ดๆ ของปู่ก็เพิ่นจะกลมให้ครับ เอาเขียนโลโก้เพิ่นครับ ปู่ขุนพารวย ปู่ขุนพารวยครับ ครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาครับ บนล่างของปู่ครับ อันนี้เป็นเลขวินนะครับเด้อ เอาไปวินเอาครับ ห้าตัวครับ 24579 สำหรับรุ่น เลขรูด รูดของปู่กลมไปที่ 2 ครับ 92 นะครับเด้อ ครับ กลมเด่นของเพิ่น ซุมนี้ก็รองแหละครับ รองไว้ครับ เอาเพิ่นขีดรองก็รองนำเพิ่นครับ 924 ครับ ตัวกลมเด่นสามตัวครับ เอาครับ มื้อแลงเนาะครับเนาะ ครับ จัดการเลยครับ แคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับตัวเลข ครับ นี่เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาของปู่ขุนนะครับเด้อครับ วิ่งรูด เพิ่นให้ 9 กับ 2 แหละครับ กลมเด่น 2 แหละครับ ครับ นี่ตัวเลขงามๆ เนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้เอฟซีโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ครับ มื้อแลง 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะครับ พ้อกันใหม่นะครับเด้อ ครับ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ